สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับผมที่กำลังมองหาโปรแกรมจำลอง Android เล่นเกมมือถือบน PC ผมขอแนะนำโปรแกรม LDPlayer Partner ที่ดีที่สุดสำหรับเกมมือถือ เป็นโปรแกรม Emulator ที่รวดเร็วที่สุด ดีและเสถียรที่สุดในปัจจุบัน หรือว่าใครที่เป็นสาย Re-ID แบบผมนะครับ ทาง LDPlayer สามารถโคลนหน้าจอหลายๆจอได้ และยังสามารถตั้งค่า Auto Click พร้อมกันได้หลายหน้าจอทำให้สะดวกสบายไม่เสียเวลาในการ Re-ID หรือว่าใครนะครับที่เล่นเกมแนวตั้งนะทางโปรแกรม LDPlayer สามารถปรับเกมแนวตั้งให้เป็นแนวนอนได้ในหลายๆเกมนะครับ ถ้าใครสนใจดาวน์โหลดมาเล่นด้วยกันครับผมโปรแกรม LDPlayer โปรแกรม Emulator ที่ดีที่สุด
สวัสดีครับ อยู่กับผม MaLenGame วันนี้ก็อยู่ในเกม Stickman Battle เกมมือถือ MMO ผสมผสานแนว Idle Stickman มนุษย์ก้างในตำนาน เปิดใหม่ของค่าย X7GAME ตัวเกมมีภาษาไทยครับ เล่นได้ทั้ง iOS และ Android ใครที่ชื่นชอบเกมแนว Stickman เวอร์ชัน MMO RPG ผสมผสาน Idle ห้ามพลาดเกมนี้ครับผม โอเคครับ เดี๋ยวเราเข้าเล่นเกมพร้อมกันเลยนะครับณปัจจุบันนะผมก็จะมีให้เราเลือกเล่นทั้งหมด 4 อาชีพนะครับผมอาชีพแรกครับ อาจจะเป็นนักดาบเนาะ การต่อสู้ระยะประชิดนะครับผมนี่จะมีให้เรา เลือกแค่ตัวละครเพศชายนะครับทุกคนนะอันนี้จะเป็นตัวอย่างของตัวละครเนาะนะครับก็จะมีระดับเริ่มต้นแพ็กเกจฝากเงินเติมเงินครั้งแรกครับแล้วก็ อุปกรณ์ส่งเสริมการขายเนาะ อาชีพถัดมาครับ นักเวทนั่นเองนะครับผมนะจะโจมตี วงกว้างนะครับโจมตีได้ทั้งระยะใกล้และระยะไกลนะครับผมนะ นี่จะเป็นตัวอย่างตัวละครเนาะ อาชีพถัดมาครับผม นักธนูครับผม โจมตี อย่างรวดเร็วเนาะแล้วก็ โจมตีได้ระยะไกลนะครับผมนะ ตัวอย่างตัวละครครับ อาชีพถัดมาครับผมอันนี้ จะเป็นกงจักรนะครับผมนะ การต่อสู้ระยะประชิดนะครับผม ผมจะเล่นเป็นอาชีพนักดาบแล้วกันนะนี่ กดถัดไปเลยครับ จะมีให้เราเลือกทรงผมนะครับผมนะ ทรงผมมีอยู่6แบบนะครับ แบบนี้แล้วกันนะ มีให้เราเลือกสีได้นะครับผม เป็นสีแดงแล้วกันนะ แล้วก็ ดวงตานะครับ แบบนี้แล้วกันเนี่ย เข้มๆแบบนี้เลย ดวงตาเป็นสี แดงนะครับ แล้วก็อันนี้จะเป็นสีผิวนะสีผิวเป็นสี เนื้อแล้วกันนะนี่ประมาณนี้ครับผมก็กดตั้งชื่อครับผม แล้วก็กดเริ่มเกมครับ มาแล้วครับผมกดค้นหาวีวีครับ มันก็จะเดิน quest อัตโนมัติเนาะ นี่ครับสวมใส่อาวุธครับ ทำภารกิจครับผมนี่เดิน quest ให้เราอัตโนมัตินะบทที่1การฝึกในป่าครับนี่โจมตีครับ เป็นแนว MMO ผสมผสาน Idle นะทุกคนนะ แนวแปลกใหม่เนาะ Stickman นะครับ ในแอป X7 Game ผมก็จะมีฟังก์ชันต่างๆให้เราใช้เนาะไม่ว่าจะเป็นฟังก์ชันการแปลภาษาเพิ่มความเร็วเกม Booster VPN คลิกอัตโนมัติโหมดภาพซ้อนภาพแล้วก็โคลนเกมนะครับผมนะ ใครอยากจะผ่านด่านแบบไวๆก็กดใช้เพิ่มความเร็วตรงนี้ครับ คูณ 10 เลยครับ มันก็จะเพิ่มความเร็วให้แล้วเนาะอันนี้แนะนำให้ใช้แค่คูณ 7 ก็พอนะทุกคนนะ บางเกมมันอาจจะทำให้ตัวแอปเด้งได้นะครับผมนะ โอเคครับเรามาเล่นเกมต่อครับผม กดสวมใส่อุปกรณ์ต่างๆเนาะ อันนี้เติมมันครั้งแรกนะ ปึ๊บกด นี่จะเป็นการตีบวกอุปกรณ์นะ เดิน quest มา เรากด quest ตรงกลางหน้าจอได้เลยนะครับทุกคนนะมันก็จะเดิน quest อัตโนมัติเนาะ ตรงนี้ถ้าใครโหลด ครบ 100% แล้วก็กดรับของรางวัลได้นะ โหลด patch เพิ่มเติมนะครับผมนะอันนี้จะเป็น quest หลักเนาะกดรับให้หมดครับ แล้วก็กด ตรงนี้ท้าทายเนาะ dungeon ครับผมตีบอส5นาทีนะครับผม เลเวล12เท่ากันเลยได้คู่หูมาครับ อัปเกรดได้ไหมคู่หู กดต่อสู้ครับเนี่ยนะครับมันจะมีคู่หูแล้วเนาะ ช่วยเราโจมตีนะครับผม เล่นง่ายนะทุกคนนะ เราไม่ต้องไปกด skill เองเนาะกด auto ตรงนี้เลยครับผม เสริม1ครั้ง ปึ๊บกด อันนี้จะเป็น กิจกรรม login 7 วันนะครับผมนะแจกของเนาะ นี่ครับวันที่7แจก นี้น่าจะเป็นสัตว์ขี่นะระดับ UR นะครับผมนะ เล่นง่ายครับ PVP ด้วย ถ้าเสียงผมขึ้นจมูกก็ขออภัยด้วยนะครับผมนะ ช่วงนี้ที่บ้านผมอากาศหนาวนะครับเป็นหวัด อันนี้จะเป็นการอัปเกรด คู่หูเนาะ ต้นไม้ยักษ์ โจมตี เล่นแป๊บเดียวผมเลเวล19นะ มีการอัพดาวคู่หูนะครับ เลเวล 20 แล้ว ไวโพด กด quest ได้เลยครับนี่อันนี้ก็จะเป็น quest หลักแล้วเนาะทำครบแล้วก็ สามารถกดท้าทายได้ ประโยชน์ตรงนี้มีอะไรอ๋อการใส่โค้ดเนาะ อ๋อจะมีชุมชนต่างๆนะครับผูกบัญชีเนาะกดรับ เดี๋ยวเรามาใส่โค้ดละกันโค้ดหาได้จากไหนนี่เลยครับ สวัสดิการ ลาดของขวัญนะครับนี่กดรับของเพียงคลิกเดียวครับ ขึ้นหน้าต่างเลยเนาะกดคัดลอกโค้ดครับ วางที่ช่องตรงนี้ครับ แล้วก็กดรับของรางวัล ประมาณนี้ครับกดใส่ให้หมดนะ สำหรับโค้ดเนาะนะครับ เนี่ย มันก็จะส่งให้เราที่อีเมลของเราเนาะ จดหมายนั่นแหละนะครับเดี๋ยวเราเขาเอาไปรับนะ มีอยู่4โค้ดเนาะหลักๆสำหรับโค้ดเพิ่มเติมก็กดเข้ามาดูได้เนาะถ้า x7 Game แจกนะ รับที่ซองจดหมายตรงนี้สังคมตรงนี้ครับ สังคมนะไม่ใช่สังคังนะครับกดรับคลิกเดียวครับนี่ รับได้บ่ กดรับ ต้องกดรับทีละอันเนาะ แล้วจะให้กดรับทีเดียวเพื่อ นี่ประมาณนี้เลยนะครับผม ต่อไปเดี๋ยวขออนุญาตสอนวิธีการใช้ วิธีการเติมเงินเนาะให้เราเลือกแพ็คที่ต้องการที่จะเติมได้เลยเนาะอย่างเช่น จะเป็นแพ็คเติมครั้งแรกเนาะเนี่ยตรงนี้นะครับ กด เติมได้เลยครับผม 1.99 ดอลลาร์เนาะกดติ๊กเข้าไปครับ เฮ้ยเห็นไหมครับ จะจ่ายอยู่ประมาณ69 บาทนะครับผมนะ ก็กด วิธีการชำระเงินตรงนี้ครับ ไม่มีส่วนลดนะสำหรับเกมนี้นะครับ เงินบาทไทยเนาะตรงนี้นะครับสกุลเงินเนาะ วิธีการชำระเงินก็มีหลายช่องทางนะ True Money Wallet Bank Transfer PayPal นะครับ เครดิต Visa อะไรพวกนี้เนาะ แนะนำให้เติมผ่าน True Money Wallet นะครับกดเลือกเนาะแล้วก็กดยืนยันการชำระเงินได้เลยครับ ง่ายแค่นี้ครับผม เรามาเล่นดูนะผมสำหรับเกม Battle Stickman เนาะStickman Battle นะ เป็นเกมแนว MMO ผสมผสาน Idle นะครับผมเนาะ Stickman มนุษย์ก้างในตำนานนะครับ เปิดใหม่ของค่าย X7 Game ตัวเกมมีภาษาไทยครับ เล่นได้ทั้ง iOS และ Android นะครับผม แจกโค้ดนะครับ เล่นง่ายนะครับสำหรับเกมนี้เนาะลองมาเล่นดูนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมนะครับพอเล่นเกมอย่างสนุกครับเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับพอเราเข้ามาที่หน้าดาวน์โหลดของเกม Stickman Battle แล้วนะครับผมเราจะได้รับ gift code ฟรี10 gift code นะ4 gift code เนาะให้เรามากดดาวน์โหลดตัวคำว่า Open ครับ ดาวน์โหลดเสร็จทำการติดตั้งครับติดตั้งเสร็จกดคำว่า Open เพื่อเข้าเกมได้เลยครับ